สวัสดีครับ ก็เปิดปีใหม่มา Samsung ก็ส่ง Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี ลงตลาดเป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกในปีนี้ของ Samsung เลยนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ต้า prediction ไว้เลยว่ายังไงก็ขายดีเหมือนเดิม เพราะว่า Samsung อัดสเปคในงบประมาณนี้มาได้ดีมากๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ และในตัว Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยก็อัปเกรดหลายๆจุดขึ้นมาได้ดีมากขึ้น และจุดที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดที่จับต้องได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นถึง หกพัน มิลลิแอมป์อาวร์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ไหนจะเรื่องของการการันตีการอัปเดต Android เนี่ยให้มาถึง หก เวอร์ชันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ที่หน้าตามันดูหล่อขึ้นมากๆเลยนะหลายๆอย่างอัปเกรดให้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเขาก็ยังอยู่ใน range ราคาประมาณเดิมก็คือค่าตัวไม่ถึง หกพัน บาทสำหรับเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าการใช้งานโดยภาพรวมจริงๆจะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้ตาลายฝั่งกับ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี ครับ ในส่วนของราคาครับ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือจะมีราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีรุ่นท็อป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยต้าจะแนะนำให้ซื้อรุ่นท็อปไปเลย เพราะว่าจะได้ แรม หก กิก แล้วก็ได้ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ เวลาใช้งานไปนานๆนะ แรมที่มากกว่าก็จะได้เปรียบกว่าในการใช้งานแบบยาวนานนั่นเองครับและในส่วนของสีครับ รอบนี้มีให้เลือก สอง สีครับ ก็คือสีดำ Black แล้วก็สี Light Violet ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งสี Light Violet เนี่ยมันจะมีความแบบมีความม่วง มีความน้ำเงิน เวลามันโดนกระทบกับแสงนะครับ ก็จะมีความแบบเหลือบไปเหลือบมาสวยดีนะ แล้วก็ทำให้ตารู้สึกนึกไปถึงสมัยก่อนที่เป็นยุค Galaxy Note สิบ Plus อะไรประมาณนั้นที่เป็นสี Aurora Glow อะนะครับ มันก็จะมีแบบเฉดที่ให้ความรู้สึกประมาณนี้เลยนะครับและในแง่ของดีไซน์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่านี่คือดีไซน์ของ Samsung ในเจเนอเรชันใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนโมดูลกล้องนะเป็นทรงแบบแคปซูลแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับพวก Galaxy เอ สามหก เอ ห้าหก อะไรแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณฝาหลังเนี่ยก็ยังคงให้มาเป็นพลาสติก แต่ในรอบนี้มีการเสริมแรงด้วยไฟเบอร์กลาสนะครับ เพราะฉะนั้นฝาหลังก็จะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็งานประกอบต่างๆก็จะแน่นมากขึ้นอีกด้วยนะครับ บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมี Key Island มาให้เหมือนเดิมนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power พร้อมกับสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ในตำแหน่งนี้เลยนะครับ ในส่วนของฝั่งซ้ายนะก็จะมีสล็อตสำหรับใส่ซิมการ์ดมาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบ Hybrid Slot นะ ก็หมายถึงว่าสามารถใส่ได้ สอง ซิมพร้อมกัน หรือจะใส่ หนึ่ง ซิมบวก หนึ่ง Micro เอส ดี card ก็ได้นะครับโดย Micro เอส ดี card ของรุ่นนี้เนี่ยมีการอัปเกรดให้รองรับสูงสุดถึง สอง เทราไบต์แล้วนะ ใครที่ชอบเก็บรูปเก็บความทรงจำนะ เก็บภาพเก็บวิดีโอต่างๆ คุณเล่นได้เลยนะ ใส่เมมไปเลย สอง เทราไบต์จัดเต็มกันไปนะครับ และถ้าเราพลิกมาที่ด้านล่างครับก็ยังคงมีพอร์ตมาให้อย่างครบครันครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็ลำโพงนะครับจะอยู่ในตำแหน่งขวาล่างนะครับโดยลำโพงของเครื่องนี้จะเป็นลำโพงแบบตัวเดียวนะไม่ใช่สเตอริโอนะครับเสียงเนี่ยค่อนข้างดังผมว่า Samsung เนี่ยให้สเปคลำโพงมาค่อนข้างดีเลยนะครับคือเวลาดูคอนเทนต์ดูหนังเนี่ยเปิด volume ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนมากๆแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเปิดเสียงมากกว่านั้นนะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเสียงจะไม่แผดด้วยอันนี้คือแบบจุดต่างเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนตัวอื่นใน rate ราคาประมาณนี้ที่สเปคลำโพงเขาอาจจะแบบไม่ได้มีคุณภาพดีมากนะครับต้องบอกว่าลำโพง Samsung ค่อนข้างดีเลยถึงแม้ว่าจะให้มาตัวเดียวนะ
Yeah. It's a new day for a high. Yeah. Mm. It's another day to try to get by.
คนที่ซื้อมือถือในงบประมาณนี้ก็จะให้ความสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะก็คือเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับตัวเครื่องเนี่ยมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสี่ นะครับก็แน่นอนนะ ไอ พี ห้าสี่ ก็สามารถกันน้ำกระเด็นได้รอบทิศทางอยู่แล้วนะครับถามว่าเอ้ยถ้าเป็นพี่ๆไรเดอร์ขี่รถติดหน้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยลุยฝนเนี่ยพังไหมนะครับก็ต้องบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวถ้าไม่ได้นานจนเกินไปไม่พังนะแต่ว่าก็ไม่ควรจะแบบเออวางไว้แช่ขนาดนั้นนะครับคือถ้ามันจะแช่เบอร์นั้นอ่ะก็ควรจะเป็นพวกมาตรฐาน ไอ พี หกหกหกแปด อะไรจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่าโอเคโดยภาพรวมมันก็ protect ได้ และกระจกหน้าจอเนี่ยก็มีการเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้นกว่าในรุ่นที่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็ใช้กระจกหน้าจอเป็นแบบ two step tempering glass นะครับก็คือเป็นกระจกนิรภัยสองชั้นนะครับมันก็จะมีความแบบหนาแน่นที่มากกว่าแข็งแรงทนทานกว่าเวลาแบบตกกระแทกอะไรเงี้ยก็จะแตกยากกว่าเมื่อเทียบกับ a ศูนย์หก ห้า จี ในปีที่แล้วครับ และหนึ่งสิ่งที่ต้าอยากจะให้ดูครับก็คือเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะครับคือตัวเครื่องรุ่นนี้บางเพียงแค่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแต่ว่าภายใต้ความบาง แปดจุดสอง มิลลิเมตรตรงนี้ Samsung อัปเกรดในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นมาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์อาวร์แล้วนะครับถามว่าแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์อึดขนาดไหนในการใช้งานจริงๆนะครับต้าลองเปิด YouTube นะครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะจนถึงประมาณสัก แปดโมงเนี่ยก็คือเป็นคลิป YouTube ความยาวประมาณ แปด ชั่วโมงของพี่จอร์จรับทราบนะครับก็ลองเปิดดูนะแบบยาวๆเลยแล้วก็เปิดเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งความสว่างหน้าจอที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านไป แปด ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าลดน้อยมากๆนะหมายความว่าคุณสามารถที่จะดูหนังดูซีรีส์เนี่ยได้สูงสุดเนี่ยถึง สิบหก ชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าถามว่า สิบหก ชั่วโมงนานขนาดไหนก็คือคุณสามารถดู Squid Game ซีซั่นหนึ่งคุณสามารถดู Squid Game ซีซั่นสองแบบต่อเนื่องรัวๆได้เลยเพราะว่า Squid Game สอง ซีซั่นเนี่ยความยาวมันจะประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ a07 5G เอาอยู่ในการดูซีรีส์ยาวๆอย่างแน่นอนนะครับแต่แต่แต่ก็อาจจะมีบางคนนะสงสัยเพิ่มเติมว่าแบบโหพี่ ใช้งานในบ้านนะต่อ Wi-Fi ดูซีรีส์มันก็ต้องแบตอึดอยู่แล้วนะถ้าใช้งานข้างนอก ห้าจี ลุยแบบจริงจังเนี่ยมันยังจะอึดอยู่หรือเปล่านะครับต้าก็ไปทดสอบมาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่า a07 5G รอบนี้ต้า test โหดที่สุดเท่าที่เคยทำช่องมาเลยนะครับก็คือต้าเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านนะครับที่กรุงเทพเนี่ยไป จังหวัดน่านก็คือไปที่สปันนะครับก็คือเป็นน่านแบบสุดชายแดนแล้วนะครับระยะทางเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยหกสิบกิโลจากที่ต้าอยู่นะครับ ต้าเดินทางตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะครับก็คือเกิน สิบสอง ชั่วโมงในการที่ออกไปข้างนอกนะครับต้าใช้ Galaxy A07 5G เครื่องนี้ในการนำทาง Google Map ตลอดทางเลยแล้วก็มีการเปิดแสงจอออโต้แล้วก็ Standby ห้าจี ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆเชื่อปะว่าต้านำทางเนี่ยเกิน สิบ ชั่วโมงนะแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลยคือแบบเฮ้ยคือมัน คือมันมันอึดมากๆครับคือมันอึดเบอร์นั้นน่ะนะคือถ้าพี่ๆไรเดอร์ซื้อเครื่องนี้ไปวิ่งงานน่ะยังไงแบตเตอรี่ก็ไม่หมดแน่นอนนะซึ่งต้าแบบประทับใจแบบขนาดที่ว่าต้องถ่ายคลิปที่สปันเลยครับ
โอเคครับ ก็อาจจะภาพดูไม่สวยสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เสียงอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับ ตอนนี้ต้าอยู่ที่ ห้วยโทนนะสปันจังหวัดน่านนะครับ แต่ว่าอยากจะเล่า feeling ที่ใช้เจ้าตัว a07 5G ในการนำทางมาในวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะ เวลา สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าต้านำทางตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะนะครับ แล้วก็เปิด Google Map ตลอดทางเลย เพราะว่าต้าไม่เคยมาที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเปิด จี พี เอส ในการนำทางนะครับ ใช้ ห้าจี ปรับแสงออโต้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ สองทุ่มครึ่งเนี่ย แบตเตอรี่เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Screen on time วันนี้คือ สิบ ชั่วโมง หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าใช้ Google Map ไป แปด ชั่วโมงครึ่งนะ แบตเตอรี่ไม่หมดนะครับ คือแบบเหลือเชื่อมากๆนะกับ Samsung เพราะว่าเราไม่คุ้นชินเลยว่าเฮ้ยมือถือ Samsung จะอึดได้ขนาดนี้ แล้วช่วยให้ต้ารอดในสถานการณ์ยากๆ เพราะว่าวันนี้เราขึ้นมาถึงแบบที่พักแบบมืดสนิทเลยนะครับจำเป็นต้องเปิดแมปแล้วเครื่องนี้มันพาให้ต้ารอดสถานการณ์นั้นได้ อันนี้คือแบบ respect เครื่องจริง คือคือยอมรับเลยว่าแบตแบตเตอรี่อึดจริงครับ
และในส่วนของความเร็วในการชาร์จครับรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะ แต่ว่าน่าเสียดายนะที่ในกล่องไม่ได้มีการแถมอะแดปเตอร์มาให้นะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องไปซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะ และ Samsung เขาก็เหมือนจะรู้นะว่าคนที่ใช้งาน Galaxy A07 5G เนี่ยจะมักเป็นคนที่ใช้งานเครื่องโหดๆนะครับอาจจะเอาไปทำงานด้านนอกนะเป็นพี่ Grab Rider วิ่งอะไรแบบต่างๆนานานะต้องการแบบใช้งานเครื่องโหดๆเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะเป็นสิ่งที่เสื่อมเป็นอย่างแรกๆนะครับ Samsung ก็เลยบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขามีการประกันแบตเตอรี่ให้ สาม ปีเต็มนะครับนับตั้งแต่วันที่ซื้อคือรับประกันไปเลย สาม ปีเต็มๆนะครับคือถ้าแบตเตอรี่เสื่อมภายในระยะเวลา สาม ปีเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเคลมแบตเตอรี่ฟรีได้เลย หนึ่ง ครั้งนะครับอันนี้คือแบบ super warranty มากๆนะคือประกันเขาโหดจริงนะครับคือให้ไปเลยนะสามปีฟรีๆเปลี่ยนได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของหน้าจอกันนะครับสำหรับหน้าจอของ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ Resolution หน้าจอจะอยู่ที่ เอช ดี Plus แล้วก็มีการอัปเกรดในส่วนของอัตรา refresh rate ขึ้นมาให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วนะครับในแง่ของความลื่นไหลนะครับเวลาเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะเลื่อน Facebook เลื่อน ไอ จี นะท่องเว็บต่างๆ ก็จะรู้สึกว่าเวลาเรา scroll นิ้วเนี่ยมันจะลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในแง่ของสีสันหน้าจอต้าว่าจูนมาดีมากๆนะครับคือจอของ Samsung มันเชื่อใจได้อยู่แล้วเนาะว่าสีสันมันสวยงามถึงแม้ว่านี่จะเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับแต่ว่าสีสันน่ะต้าว่าจูนมาใกล้เคียงกับจอที่เป็นแบบ Super AMOLED มากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของความคมชัดของฟอนต์อะไรเงี้ยก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้มือถือที่เป็นหน้าจอ Full เอช ดี มาก่อน หรือว่าคุณใช้มือถือที่เป็นหน้าจอแบบ ทู เค มาก่อนเนี่ยถ้าเรากลับมามองที่จอรุ่นนี้มันก็อาจจะมีไม่คมบ้างนะครับเป็นธรรมดาของจอที่เป็น เอช ดี Plus เนาะมันก็จะเป็นทุกยี่ห้อเพราะว่า Resolution มันได้แค่นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของความสว่างหน้าจอเองเนี่ยอันนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาให้เป็น แปดร้อย nit แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าต้านำทางจากบ้านไปน่านเนี่ยผ่านตั้งแต่แดดช่วงเช้าผ่านตั้งแต่แดดช่วงเที่ยงจนไปถึงช่วงเย็นเนี่ยคือแสงจอ แปดร้อย nit เอาอยู่แน่นอนในการนำทาง Google Map นะครับ อ่ะแล้วทีนี้มาถึงในเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่านะครับหลายๆจุดจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเครื่องมันมาดีมากเลยแล้วเรื่องของประสิทธิภาพความลื่นไหลล่ะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับ a07 ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ ซี พี ยู ก็ให้มาดีเช่นเดียวกันนะเพราะว่ารุ่นนี้ก็ยังคงใช้เป็น Dimensity หกพันสามร้อย อยู่นะครับคือต้องบอกว่า Dimensity หกพันสามร้อย เนี่ยให้มาดีเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนตัวอื่นใน segment นะครับคือในราคาเนี้ยบางรุ่นยังได้พวก Helio จี เก้าสิบเก้า อยู่เลยนะครับหรือว่าบางรุ่นยังมีพวก Snapdragon หกแปดห้า อยู่เลยแต่ว่า Samsung เนี่ยคือใส่ให้มาถึง Dimensity หกพันสามร้อย ซึ่งอันนี้เป็นชิปที่สมาร์ทโฟนบางเครื่องที่ใช้ชิปตัวนี้ก็ขายราคาแบบ เจ็ดพัน ก็มีนะครับแต่ว่า Samsung ขายไม่ถึงแบบ หกพัน อ่ะเออ ห้าพัน กว่าบาทคุณก็ได้ชิปนี้แล้วก็ถือว่าแรงมากๆนะครับแต่ว่าในเรื่องของ แรม เนี่ยต้าโน้ตไว้นิดหนึ่งว่าเครื่องที่ต้าได้มารีวิวเนี่ยจะเป็น แรม สี่ กิกะไบต์ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะถ้าต้าให้ต้าแนะนำเนี่ยต้าจะแนะนำเป็นรุ่น แรม หก นะครับเพราะว่าถ้าใครใช้ แรม สี่ เนี่ยถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันค้างไว้สัก สี่ถึงห้า แอปเนี่ยแอปมันจะมีการ refresh ให้เห็นนะครับแต่ว่าถ้า แรม หก มันก็จะเปิดแอปได้มากกว่านี้เนาะเผื่อบางทีใครเปิด Facebook ไว้เปิด Messenger แล้วก็ท่องเว็บไปด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราใช้งานในหลายหน้าต่างเนี่ยการที่ แรม มากกว่าก็จะได้เปรียบกว่านะครับ นอกจากเรื่องของฮาร์ดแวร์ ซี พี ยู จะดีแล้วนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ดีเช่นเดียวกันนะรุ่นนี้เขามาพร้อมกับ Android สิบหก แล้วก็รันบน One ยู ไอ แปด ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับแล้วก็ Samsung เนี่ยยังสัญญาอีกด้วยนะว่าเราจะให้รับการอัปเดตเนี่ยถึง หก เวอร์ชันนะครับย้ำนะว่า หก เวอร์ชันไม่ใช่ หก ปีนะคือหมายถึงว่าบางค่ายอาจจะเคลมว่าให้ หก ปี แต่ว่าเขาอาจจะอัปเดต Android อ่า ห้า เวอร์ชันแล้วก็ patch ความปลอดภัยอีกหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า Samsung คือไม่ใช่ Samsung คือให้ หก เวอร์ชันไปเลยนะครับก็หมายความว่าคุณได้รับ Android สิบเจ็ด Android สิบแปด Android สิบเก้า Android ยี่สิบ Android ยี่สิบเอ็ด ยัน Android ยี่สิบสอง อ่ะเพื่อนๆกับ a07 ห้า จี ที่ราคาแบบ ห้าพัน กว่าบาท เฮ้ย แล้วก็ความปลอดภัยอื่นๆ เช่น Auto Blocker อันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับ สามารถเซตเปิดได้ตั้งแต่เปิดเครื่องครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของแอป Bloatware หรือว่าแอปที่ pre-install มาตอนแรกตอนใช้เครื่องเนี่ย เอาจริง ROM ของ Samsung มัน clean มากๆนะครับ มันไม่ได้มีแอปอะไรน่ากลัวเลยนะ คือใครที่ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุใช้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยท่านจะไปกดโดนแอปนู้นแอปนี้แล้วมันจะเป็นอะไร คือไม่มีนะครับ แอปทุกแอป clean clean ตามสไตล์ของ One ยู ไอ อยู่แล้ว อันนี้ทำการบ้านมาดีมากๆครับ และในส่วนของซอฟต์แวร์ เอ ไอ รุ่นนี้ก็อัปเกรดมาให้จัดเต็มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานฟังก์ชันอย่าง Circle to Search ก็สามารถใช้งานได้แล้วในรอบนี้นะครับ Circle to Search เองอย่างที่ต้าพูดไปในหลายๆคลิปเนาะว่าเราไม่ได้แค่วงหาสิ่งของนะครับ บางครั้งเนี่ยเราใช้ค้นหาเพลงนะ เผื่อบางทีเราเล่นคลิปสั้นอยู่แล้วแบบ เฮ้ย อันนี้เพลงอะไรนะ แบบคุ้นๆมากเลยเพลงอะไร แต่ว่ามันไม่ขึ้นแผ่นเสียง คุณก็สามารถกดตัวรูปคีย์เพลงเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะค้นหาเพลงให้เลย อันนี้สะดวกมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการแปลภาษาก็สามารถทำได้ ก็แค่กดตัวปุ่มแปลภาษา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รอบนี้ก็ทำได้แล้วเช่นเดียวกันก็คือการใช้งาน Gemini Live นะครับ ก็คือการเปิดกล้องแล้วก็ถามปัญหาพูดคุยกับตัว Gemini พูดคุยกับ เอ ไอ เนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วนะครับ
ทีนี้ครับเดี๋ยวมาลองใช้งานฟีเจอร์ Gemini Live ให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาเนาะเราก็กด ขวาล่างก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ทีนี้ให้เรากดเปิดกล้องนะครับ นี่เราสามารถที่จะถามอะไรก็ได้ เดี๋ยวต้าจะลองถามดูนะว่าไอ้ดอกไม้ตรงเนี้ยคือดอกอะไรนะครับ Gemini ดอกไม้อันเนี้ยคือดอกอะไร
นั่นคือ ดอกดาวกระจายค่ะ หรือว่าคอสมอสนั่นเองนะคะ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีส้มเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสาธิตฟีเจอร์คร่าวๆนะ คือเราจะถามอะไรกับมันก็ได้นะครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนของการรับสัญญาณนะครับรุ่นนี้ก็จัดเต็มนะก็คือรับสัญญาณได้ทั้ง ห้าจี คลื่น เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ นะครับใช้งาน ห้าจี ได้สองซิมเนาะก็คือใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับการจับสัญญาณถือว่าทำได้ดีมากนะครับกด test speed อะไรเงี้ยคือ speed วิ่งเร็วมากๆนะครับคือถ้าใครแบบใช้งานข้างนอกบ่อยๆเนาะต้องการการโหลดแอปหรือว่าการอัปโหลดไฟล์งานต่างๆเนี่ย a07 ห้าG อันนี้ไม่มีปัญหาในแง่ของการใช้งานนะครับ
โอเคครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึง part ของการใช้งาน จี พี เอส กันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในแง่ของการจับสัญญาณนะครับ ดาวเทียมเนี่ยเห็นเนี่ยแน่ๆนะ เจ็ดสิบ ดวงนะครับ แล้วก็ in use อีกประมาณ สี่สิบสี่ ดวงสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของความคลาดเคลื่อนนะ จะเห็นว่ามันคลาดเคลื่อนเพียงแค่บวกลบ หนึ่ง เมตรเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่ามีความคลาดเคลื่อนต่ำมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คืออยู่ในรถเนาะ ฟิล์มกรองแสงก็คือมีฟิล์มนะครับ ด้านหน้าฟิล์ม สี่สิบ นะครับ ก็ รับได้ประมาณนี้ในแง่ของ จี พี เอส นะครับ
อ่าแล้วทีนี้ในส่วนของกล้องนะครับก็มีมาให้ทั้งหมดสองเลนส์เนาะก็คือเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีเลนส์ depth ที่ไว้วัดระยะอีก สอง ล้านพิกเซลนะครับซึ่งก็แน่นอนเลนส์ depth มันก็เป็นแค่ กิมมิคเฉยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรได้ขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ยถ้าลองไปถ่ายรูปมาก็ต้องบอกว่าคุณภาพไฟล์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ คือมันไม่ได้แย่ แต่ถามว่าเฮ้ยมันดีขนาดนั้นไหม ก็ไม่นะครับ คือรุ่นนี้ไม่ได้จุดเด่นอะในเรื่องของของกล้องนะครับ คือถ้าใครซีเรียสเรื่องของภาพถ่ายจริงๆเนี่ยต้าเชียร์ไปพวก a สิบเจ็ด หรือไม่ก็แบบ เอ ยี่สิบหก เอ สามสิบหก ไปเลยนะครับ ก็จะแบบกล้องดีกว่านี้พอสมควรนะ แต่ถามว่าเฮ้ยคุณถ่ายทั่วๆไปเนี่ยมี เอช ดี อาร์ ไหม มีนะ เป็น Auto เอช ดี อาร์ ก็คือ merge แสงแล้วก็ balance แสงให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ทั่วๆไปที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ Quality ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ใน rate ราคานี้นะครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นที่สุด แต่ว่าก็ก็ถ่ายเซลฟี่ได้วิดีโอคอลได้ ก็คิดว่าผ่านแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ และในส่วนของงานวิดีโอเองนะครับก็สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมที่กล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับตัวเครื่องไม่ได้มี โอ เอส กันสั่นอะไรมาให้นะครับหมายความว่าเวลาเดินถือถ่ายเนี่ยมันก็จะมีความสั่นสะเทือนอยู่ประมาณหนึ่งนะเอาเป็นว่าถ้าใครจะใช้ถ่ายวิดีโอเนี่ยให้ยืนนิ่งๆนะครับแล้วก็จับเครื่องให้มันมั่นคงแล้วก็ pan เอาช้าๆจะพอได้ภาพพอได้วิดีโอแต่ว่าถ้าเอาไปเดินถ่าย vlog เนี่ยอันเนี้ยไม่ตอบโจทย์สำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาสรุปการใช้งานของ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี เครื่องนี้กันนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็น Samsung ที่ต้าว่าคุ้มค่ามากๆในปี สองพันยี่สิบหก แบบนี้นะครับ คือต้องบอกว่าในปีนี้มือถือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเจอเรื่องของต้นทุนที่สูงมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเรื่องของชิปเรื่องของแรมต่างๆ ก็มีราคาที่ปรับสูงขึ้นในปีนี้นะครับ แต่ว่าต้าก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ Samsung ยังคงทำราคาเครื่องนี้ไม่ถึง หกพัน บาท แต่ว่ามีการอัปเกรดสเปคฟีเจอร์หลายๆ อย่างขึ้นมาได้ดีมากๆ แล้วก็มันเป็นจุดที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วเห็นผลอ่ะ ก็คือการอัพแบตเตอรี่แน่นอนการใช้งานคุณก็ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น คุณอาจจะเป็นคนทำงานกลางคืนใช่ไหมบางทีอาจจะชาร์จแบตออกจากบ้านนะครับ เอาไว้ดูคอนเทนต์ดู The Ghost ฟังพี่แจ็คดูบอลอะไรเงี้ย คือยังไงมันก็ไม่หมดแน่นอนระหว่างวันของคุณนะครับ เอาอยู่นะแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมเป็นพี่พี่ไรเดอร์วิ่งงานเนี่ยต้า test ให้ดูเนี่ยคือใช้งาน สิบ ชั่วโมง แบบเปิด Google Map อะแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลยนะ คือโคตรโหดสำหรับตัวนี้นะครับ ไหนจะเรื่องของจอที่ลื่นไหลขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วนะครับ อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ การการันตีความปลอดภัยการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้มา หก ปีเต็ม หก เวอร์ชันเต็มๆ คือแบบจัดเต็มมากกว่าแบรนด์อื่นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ใครสนใจต้าว่าตลาดแตกในราคา ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็ตัวท็อป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่รวมส่วนลดเนาะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Galaxy A ศูนย์ เจ็ด ห้า จี คอมเมนต์คุยกันด้านล่างครับ ถ้าชอบคลิปเราฝากกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ <laughs>